ถ้างั้น ยี่สิบ นาทีตรงนี้เป็นของครูจิ๋มถ้าพร้อมแล้ว เชิญปรึกษาครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ จริงๆแล้วคุณครูปัจจุบันนี้ครูจิ๋มสอนอยู่ที่โรงเรียนทับทองนะคะสอนในวิชาวิทยาศาสตร์
อันนี้หน้าที่หลัก
แล้วก็ใช่ค่ะหน้าที่หลักในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ห้า หก แต่เผอิญเป็นความแจ็คพอตของครู
โอ้โห อ่า ครับ
ที่ปีนี้ค่ะมันอยู่ในช่วงยุคโควิด
อ่า
ครูก็ได้รับมอบหมาย
ครับ
ให้สอนเพิ่มอีกหนึ่งวิชาซึ่งในวิชานี้ก็คือวิชาสังคมศึกษา
อืม วิชาใหญ่เลยนะฮะ
ศาสนาและวัฒนธรรมนี่คือชื่อชื่อวิชานะคะซึ่งในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเนี่ยครอบคลุมเนื้อหาอยู่ทั้งหมด
<laughs> อ๋ อ
ห้า หน่วย
ห้าหน่วย
ก็คือเอ่อหน่วยเอ่อพระพุทธศาสนา
ศาสนา
หน้าที่พลเมือง
อ่า
ประวัติศาสตร์
อ่า
เศรษฐศาสตร์แล้วก็ภูมิศาสตร์ซึ่งมันเป็นวิชาที่เด็กไม่สนใจเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่ชอบเรียนเลย
อ่า ครับครับ
อะไรแบบเนี้ย ก็เลยอยากจะปรึกษาว่าทำอย่างไรนะคะที่จะให้เด็กสนใจในวิชาสังคมศึกษาตรงเนี้ย
เพราะครูเคยอยู่วิทยาศาสตร์มาก่อน
ใช
เด็กก็จะแบบ
่
อุ้ยทดลองโอ้ต้องทำนี่มันก็ดูแบบว่า
อา ใช่ค่ะ
active
ใช
แต่พอมาเจอวิชาที่เป็นเนื้อหาแบบนี้
่
โอ้ยาก
ยากมาก
ยากมาก
<chuckles>
มีเทคนิคอย่างไร
ใช
ในการดึงดูดความสนใจของเด็ก
่ ใช่ค่ะ
อ่า ครูเคสพร้อมแล้วเชิญให้คำปรึกษาครับ
<chuckles>
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะต้องเอ่อถามคุณครูจิ๋มก่อนว่าสิ่งที่คุณครูจะต้องสอนณปัจจุบันเนี่ยคุณครูเจอปัญหาอะไรบ้างคะ
โอ้โฮ ช่วง ช เอา เอาช่วงที่เป็นยุคโควิดนี้เลยนะคะ
ครับ
ก็คือเนื่องจากว่าตัวครูจิ๋มเองเนี่ยเป็นผู้ที่เป็นครูสวว่าอย่างงี้เถอะ สูงวัยแล้วขออนุญาตเป็นตัวแทน
อ่า
เป็นตัวแทนของคุณครูสวของโรงเรียนทับทองนะคะ
ฮะ
ประสบปัญหาอย่างมากเลยก็คือในเรื่องของการใช้เทคโนโลยี เนื่องจากว่าคุณครูสวเนี่ยไม่ได้เติบโตมากับยุคของเทคโนโลยีตรงนี้
ฮะ
นะคะ ต้องมาเรียนรู้ในเรื่องของโปรแกรมต่างๆที่ใช้ในการสอนออนไลน์ ยากมากร้องไห้เลยค่ะ คุณครูสวทั้งหลายมานั่งรวมกลุ่มกันแล้วก็ร้องไห้ว่า เอ๊ะ เราจะทำได้ไหมเนี่ยโปรแกรมหลังเนี้ยเราเนี้ยไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Zoom ขนาดเข้า Zoom เนี่ยแรกๆอะเข้ายังไงยังไม่ได้เลย แต่ด้วยความโชคดีนะคะที่ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทับทอง
ฮะ
ดร.อัญจารา จารุมิรินทร์ ท่านเห็นใจแล้วก็เข้าใจสภาพปัญหาตรงนี้ของคุณครูสว ก็เลยจัดการอบรมให้คุณครูสวเนี่ยค่ะ ได้เรียนรู้ในเรื่องของการใช้โปรแกรมต่างๆที่ใช้ในการสอนออนไลน์ทั้งหมด
อ่ะครับมีอบรมอบรมแยกให้จนถึงวันนี้ยังต้องอบรมอยู่ไหมครับ
อบ อบรมอยู่เลย
อบรมจนถึงวันนี้ฮะครูเคสครับ
สอนสอนช่วงกลางวันเสร็จแล้ว
แล้วก็
ตกเย็นมากลางคืน
เออ
นัดกันประชุมกันทางซูม
เออ
เรียนกันต่ออีกใครมีปัญหาอะไร
เรียนวิธีการใช้อ่า
เรียนวิธีการใช้อะไรแบบเนี้ย
ครับ อืม
ร้องไห้ตลอดเลย อยากลาออกแล้ว
ร้องไห้นี่ร้องจริงไหมฮะครู
ร้องจริงๆบอกหน้าจอ
คือน้ำตานี่คือไหลออกมาพรั่งพรูแล้วไม่ใช่ครูไม่ใช่ครูจิ๋มคนเดียวใช่ไหมฮะ
จริง บอกเนี่ยไม่ไหวแล้ว ใช่
เออ
คุณครูทั้งกลุ่มสวโอ้หลายคนเลย
<laughs>
เราจัดเป็นกลุ่ม กลุ่มรายชื่อว่ากลุ่มลุงกับป้า <laughs>
เออเออ ท้อขนาดไหนฮะคุณครู
โอ้อยากจะลาออกกันเลย
อืม
ถึงกับเขียน เรียน เรียนเรื่องการส่งจดหมายด้วยนะคะ
อ่า
ส่งเมลซึ่งเราไม่เคยส่งกันเลย มาเรียน
<laughs>
อ่า น้องเขาก็ที่เข้ามาอบรมให้ว่า อยากสอนอะไรกันว่า เฮ้ย พิมพ์ลาออก
<laughs> ถึงขนาดนั้นแล้วครูเค่
ใช
สโอ้
เออ
เออ
พิมพ์ไปร้องไห้กันมาว่าอยากลาออกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว แต่ว่า
อืม
น้องบอกว่าพี่สู้ๆ ฮึดๆ อ่า สู้ๆ อะไรเดี๋ยวพวกผมช่วย น่ารักมากก็ได้ความเมตตาจากดร.อัญจรานะคะ แล้วก็
อืม
รุ่นน้องเนี่ยที่เขาเข้าใจช่วยค่ะ
ครับ อ่า
โอ้คุณจิ๋มคะเราหัวอกอันเดียวกันค่ะไม่ต้องกลัวค่ะครูเคสเองก็เมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะต้องสอนแบบต้องเจอกันตัวเป็นๆถูกไหมคะแต่ว่าพอตั้งแต่ช่วงโควิดเนี่ยทั้งการสอนในโรงเรียนแล้วก็การสอนในองค์กรต่างๆครูเคสสอนในองค์กรด้วยเนี่ยนะคะ เขาก็จะแบบว่าเนี่ยต้องจะต้องออนไลน์แล้วนะแล้วก็ก็จะมีเครื่องมือมีซูมมีอะไรซึ่งซึ่งหลากหลายประเภทมากเนี่ยนะคะก็ ทำให้ในช่วงแรกเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะฉันจะทำยังไงเพราะว่าของครูเคสเนี่ยกิจกรรมเยอะนะคะเวลาแบบสอนไปทำกิจกรรมไปสนุกสนานไปแล้วก็ปล่อยมุกปล่อยโจ๊กอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะพอมาเจอสอนหน้าจอเอาละสิเสร็จละเพราะว่าแล้วฉันปล่อยไปเนี่ยนักเรียนขำหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ถูกไหมคะอ่านะคะตอนแรกก็มองว่าเป็นปัญหาแต่จริงๆแล้วเนี่ยครูเคสอยากให้
นั่นสิ อ่า
ครูจิ๋มลองทำอย่างนี้นะคะ ขำไม่ขำเราไม่รู้แต่ในจิตของเราในสมองของเราเนี่ยให้จินตนาการเลยว่าเรากำลังสอนอยู่ในห้องเหมือนเดิมล่ะค่ะ
อืม
อืมค่ะ
นะคะคือต้องเปลี่ยน mindset ก่อนว่าเอ้ยมันเหมือนเดิมแหละเพียงแต่ว่านะเอ่อเอ่อของจริงมันเป็นไงไม่รู้แต่ว่าขณะนี้ฉันจำได้นะลูกศิษย์คนไหนนั่งตรงไหนนะคะแล้วเราก็สอนนะคะ ความเป็นธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะจะทำให้ดึงให้เด็กๆเนี่ยอยู่กับเราได้นะคะทีนี้ เข้าใจว่าบางทีคุณครูเนี่ยจะไปกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีนะคะแชร์ไฟล์โอ้ก็จะแชร์ได้นะคะโอ้หาปุ่มไม่เจอนะคะ นะคะหรือว่าว่าเอาแชร์ไปแล้วไฟล์ค้างอะไรอย่างนี้เอางี้คุณครูถ้าถ้าที่โรงเรียนเอื้ออำนวยนะคะถ้ามีเจ้าหน้าที่โสตที่จะอยู่กับคุณครูเนี่ยแล้วก็เป็นคนแชร์ไฟล์หรืออะไรให้เนี่ยก็ให้เขามาช่วยนะคะแต่ถ้าคุณครูท่านใดทำได้เองก็ทำได้เองนะคะ
อืม
ค่ะ
แต่ทีนี้บางทีเนี่ยเอาเราก็ต้องพึ่งตัวเองแล้วนะคุณครูโสตก็ไม่ได้มีเยอะแยะนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ให้ทำอย่างนี้ค่ะได้แค่ไหนเอาแค่นั้นค่ะคุณครู นะคะเพราะว่าความสำคัญเนี่ยมันยังอยู่ที่ตัวของคุณครูค่ะเมื่อกี้ฟังคุณครูเกริ่นมาตอนต้นก็รู้สึกโอ้ถ้าไปเรียนวิทยาศาสตร์กับสังคมกับอาจารย์เนี่ยนะครูจิ๋มเนี่ยสอนมันนะคะครูจิ๋มเป็นคนอธิบายอะไรสนุกสนานอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเเครื่องมือเนี่ยนะ PowerPoint PowerPoint เนี่ยมันเป็นแค่เครื่องมือตัวช่วยเท่านั้นเองนะคะแต่ถ้าเผื่อว่าไฟล์มันเกิดค้างหรือเปิดไม่ได้หรืออะไรเนี่ยครูจิ๋มกลับมาเป็นครูจิ๋มเลยค่ะนะคะเราก็พูดสดไปนะคะจินตนาการว่าเด็กๆอยู่ในบริเวณนั้นนะคะความแตกต่างมันมีแค่นี้เองก็คือเราแค่ไม่เห็นหน้าหรืออาจจะแบบเห็นบ้างบางเด็กบางคนก็ไม่เปิดกล้องอะไรเงี้ยนะเด็กบางคนเอาเอารูปตัวเองตั้งหลอกไว้อีกอะไร
ครับ
ใช่
เงี้ย
ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะ
<chuckles>
ไม่
ว วิธีวิธีแก้เผ็ดวิธีง่ายๆนะคะ
เออเออ
อา
เรียกชื่อ อ่าการการการเรียกชื่อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อเช็คชื่อก่อนเรียนนะไม่ใช่เช็คชื่อคุณครูจำชื่อเด็กๆหรือว่าจำชื่อเล่นเขาให้ได้หมดเลยนะคะแล้วเราก็เล่าเล่าเล่าไปอ่ะขณะนี้เงี้ยเงี้ยอ่ะแล้วน้องแจ็คน้องแจ็คว่ายังไง
อืม ครับ น้องแจ็ค
เออน้องแจ็คไม่กล้าหลับค่ะ
ครับผม
อ่านะคะน้องแจ็คก็ต้องรีบตอบ
เพราะกำลัง กำลังเคิร์ฟๆน้องแจ็ค อ่ะครับ ครับ เรียนอยู่ครับ
<laughs> ใช่ นะคะเรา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 ใช้วิธีแบบว่าเรียกชื่อเหมือนพูดคุย
<laughs>
ชื่อค่ะ
อะค่ะเหมือนพูด
ฮะ
ค่ะ
คุยนะคะหรือบางทีเรารู้จักนักเรียนเราอยู่แล้วเด็กคนนี้ชอบชอบชอบหลับหรืออะไรเงี้ยนะคะเราก็พูดพูดพูดไปอ่าน้องเอน้องเอหลับยังลูกอะอย่างเงี้ยนะคะเชื่อไหมไม่มีใครกล้าหลับ
อืม <laughs>
อ่
อืม
นะคะ
าค่ะ
ทีนี้ประการถัดไปเนี่ยนะคะวิธีการสอนเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไปคือครูเคสคิดว่าอาจารย์หลายท่านเนี่ยเข้าใจโจทย์ผิดว่าพอสอนออนไลน์แล้ว
อืม
PowerPoint เป็นตัวหลัก
อืมค่ะ
จริงๆไม่ใช่นะคะจริงๆไม่ใช่ออพอดีอาจารย์กุ้มใจว่าต้องมาสอนสังคมใช่ไหมจริงๆอาจารย์เป็น
ใช่
expert ทางวิทยาศาสตร์เนี่ย
ใช่
เออค่ะ
นะคะ ครูเคสเนี่ยเป็นแฟนคลับของอาจารย์ ประวัติศาสตร์หลายคนใน YouTube ค่ะนะ
ค่ะ
อืม
คะขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยเพราะสนุกหมดเลยนะคะมีอาจารย์หอยอภิศักดิ์เนี่ย
อืม
นะคะ พี่วิวนะคะชื่อพี่วิวแล้วก็อีกคนนึงก็แบบอาจจะแบบ อะไรอะเป็นประวัติศาสตร์เขาเรียกประวัติศาสตร์ที่ครูไม่เคยสอนนะคะคือคุณ
ครับ
เอฟ เอ็น Diary นะคะครูจิ๋มลองไปฟังสิคะคนเหล่านี้เนี่ย
อ่า
เเขาไม่ค่อยมีภาพประกอบนะคะ
อืม
คือเขาเล่าสดค่ะเล่าสดสนุกมากค่ะคือ
อืม
อืม
คือแม้แม้แต่บางทีครูเคสไม่ไม่ไม่ได้จ้องหน้าจอนะคะเปิดไว้ก็เพลินค่ะได้ความรู้มากเลยนะคะเพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยก็อยากจะให้กำลังใจคุณครูว่าคุณครูนั่นแหละสำคัญที่สุดอย่าไปคิดว่าเฮ้ย
อืม
PowerPoint เฮ้ยระบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
คือตัวเราเนี่ยขอให้ครูจิ๋มเนี่ยประสบการณ์สี่สิบปีค่ะคุณครูคุณครูกลับมาเป็นตัวของตัวเองเลยนะคะแล้ว the show must go on ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นถ้าเทคโนโลยีเสียทิ้งเลยค่ะเหลือครูสดเนี่ยแหละ
อ่านะฮะ
อ่าจะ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 รอด
แต่ท็อปเลยของคำตอบในคำถามนี้นะก็คือต้องเริ่มจาก mindset ของครูตัวเอง
ใช
ใช่
ของของตัวครูเอ่งก่อน
ใช่ค่ะ
นะฮะถ้าเปลี่ยนได้โลกทั้งใบในหัวครูตอนนี้ที่อยู่บนหน้าจอจะเปลี่ยนไปเหมือนกัน
ทำไปเสร็จ
ใช่ค่ะ
อ่า เป็นไงครับประเด็นนี้เคลียร์ไหมฮะ
โอเคค่ะ
โอเคนะฮะครูจิ๋ม <laughs> ได้รอยยิ้มขึ้นเยอะ
ดีค่ะขอบคุณค่ะคำปรึกษานี้โอเคเลยค่ะ
นะฮะ ต่อมาครับ มีประเด็นถัดไป
เนื่องจากว่า
เดี๋ยวนะฮะ ขอคั่นนิดเดียว กำลังจะเข้าสู่ สิบ นาทีหลังฮะคุณครู
อ่า
เนื่องจากว่าเนื่องจากว่าเด็กเนี่ยเด็กนักเรียนนะคะเก่งเทคโนโลยีกว่าครูเพราะบางทีหน้างานของครูเองไม่ได้หลุดไปเด็กๆขาช่วยครูหน่อยอะไรงี้
ครับบริหารนิดนึง ครับ
เขาเริ่มรู้แล้วเออครูสวไม่ทันเทคโนโลยีเขาแน่นอนเขาจะมีจอสองจอมีอุปกรณ์จอ
เนี่ย อ่า
อ่า
หนึ่งไว้เรียนกับเราแล้วก็เปิดเหมือนที่ครูเคสพูดอะ
อ่า
ตั้งโปรไฟล์หลอกเราค้างเอาไว้และอีกจอหนึ่งเธอเล่นเกมหรือ
อ่า
TikTok ของเธออะไรเงี้ย
ฮะ
โอ้ครูจิ๋มเจอแบบเนี้ยเกือบทุกชั้นเลยสี่ห้าหกยิ่งเด็กโตหกนี่โอ้โห
ครับ อืม
กระเจิงทำอย่างไรคะคุณครูเคสขาที่เขาจะให้อยู่กับเราอ่ะ
อื
เขามีสองจอ <chuckles>
มีสองจอ
คือ
หรือมากกว่าด้วยค่ะ
คือจริงๆคำคำตอบเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ คือไม่ต้องห่วงเลยค่ะ จะให้มีสิบจอก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าเราคุยอยู่กับเขานะคะ คือคืออย่างนี้ถ้าคุณครูไปยึดติดกับ PowerPoint กับหน้าจอเกินไปเนี่ย กลายเป็นว่าคุณครูก็คุณครูก็อยู่กับจอ เด็กก็อยู่กับจอนะคะ แต่ถ้าเราลืมจอ จอมันแค่เปิด PowerPoint ไว้เฉยๆ แต่เวลาพูดเวลาสอนเนี่ยคุณครูอยู่กับเด็กนะคะ
ครับ
อย่างที่บอกแล้วว่าถ้าถ้ายิงคำถามอยู่ตลอดเวลานะคะ
อืม
หรือมีแซวมีอะไรอย่างเงี้ย เด็กจะอยู่กับเราค่ะ
อืม
นะคะ หรือบางทีไม่อยากให้เป็นแบบว่า one way นะคะ คุณครูยิงคำถามอย่างเดียวนะคะบางทีเราอาจจะโยนหัวหัวข้ออะไรสนุกสนุกแล้วให้ให้เด็กเขาลองถกข้ามข้ามกันซิ
อืม
อืมอา
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาเด็กๆเขาไม่มีใครอยากตกกลุ่มค่ะ
อ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าบอกเรา lead lead ให้เขาสมมติเราเราถามน้อง
า
A A อันนี้ว่าไงลูกเอา A ก็ตอบไปอ้ายจริงเหรอเฮ้ย B เชื่อป่ะ B B ว่าไง B อย่างเงี้ยค่ะ คืออย่างเงี้ยปั๊บเนี่ยมันเป็นการโยงให้เกิดบทสนทนา
อืม ครับ
ในในในวงออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ไม่เล่นหรอกเกมไม่รู้เล่นทำไม
อืม ๆ อืม
คุยกับเพื่อนสนุกกว่ามีแซวกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ อา อา ๆ โอเค ผมพอจับประเด็นอย่างงี้ได้ ครูเคสพูดดีมากครับ คือครูต้องคิดว่าการที่เขาสร้างไอ้โปรแกรม Zoom มาเนี่ย อย่างแรกเลยเขาคิดว่าโปรแกรมนี้คือการคุยกัน
อืม
ค่ะ
ถูกต้องไหมครูเคส เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ครูต้องเปลี่ยนจากการที่รู้สึกว่านี่คือหน้าจอสอนแล้วก็ทุกคนมองเราคนเดียว ไม่ฮะ ต้องคุยกัน ชวนกันคุย
อาเชิญคุย
สนทนากันไปมา ใครไม่ชอบอะไรยกมือได้คุยกัน แล้วก็อย่าลืมที่ครูเคสบอกก็คือเรียกเขาบ่อยๆ
อันนี้มีประเด็นอีกไงครูเคสขา
เรียกเขาบ่อยๆ ฮะ
ค่ะ
เรียกแล้วบางทีเธอไม่ได้ฟังไง
ฮะ
ค่ะ
นางไม่ได้ฟังอยู่กับเรา
ค่ะ
ครับ
เด็กไม่ได้ฟังอยู่กับเรา
อืม
ค่ะ
แล้วก็เลยเหวออยู่หน้าจออะไร
อ่า
บางทีมันทำให้ เอ่อ เวลาซึ่งมันมีจำกัด มันไม่
ค่ะ
smooth ไป มันหยุด stop อะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีเหมือน
ค่ะ
บางทีเราถามไปแล้วเหมือนทำให้เขาเสียหน้า เอ๊ะ เขาตอบไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครู ครูก็ห่วงใน ในจุดนี้ว่า
อา
อา พอโยนคำถามไปปุ๊บ หรือถามแล้ว เออ
เด็กตอบไม่ได้บ่อยๆเขา
เด็กตอบไม่ได้หรือเขา
ค่ะ
จะรู้สึกไม่มั่นใจหรือเปล่า
ไม่ได้ฟังไม่ได้ฟังเมื่อกี้ที่
อา
ที่
ค่ะ
ที่คุณครูกับเพื่อน ๆ ในกลุ่มเนี่ยเขาสนทนาอะไรกัน
อา
เรื่องอะไรกันหรือคนนี้เขามีประเด็นพูดอะไรเสนอแนะ
ค่ะ
อะไรเงี้ย พออย่างที่ครูเคส ครูจิ๋มก็ลอง อะ โยนไป อะ น้องคนนี้ เมื่อกี้เพื่อนเขาแสดงความเห็นนะ แป๊กเลย
ค่ะ
มันก็เหมือนว่าเราไป
อ๋อ
อืม ไปทำให้เขาเสียหน้า หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ
ค่ะ
แล้วไม่อยากเรียน
อ
า
อีกอะ
าค่ะ
อา
อย่างเงี้
ครูเคสครับ
อ่า
ยทำไงคะครูเคสคะ
ขอคำปรึกษาหน่อยครับ
ไม่อาจารย์อาจารย์ต้องต้องบิดเป็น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 มุกตลกไปเขาจะไม่เสียหน้าใช่ไหมคะ
อืม อืม
อา
อ่ะสมมติอ้าวเอ้ยแจ็คว่าไงอ้าวแจ็คเงียบแจ็คเออใช่ไหมแจ็คเอออ่ะแน่เมื่อกี้เมื่อกี้แอบทำอะไรแอบทำอะไรไม่ยอมฟังครูนี่หว่าเอ้ยงั้นถามบีดีกว่าเดี๋ยวลูกศิษย์โปรดของครูเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มกลับเข้ามาในวงสนทนา
อา
อืม
นะคะคืออย่างนี้ค่ะอย่าพยายามปล่อยให้
อืม
dead air สมมติถามเปี้ยงเด็กตอบไม่ได้เนี่ยนะคะเด็กจะกังวลละพอ
ค่ะ
อืม
กังวลปั๊บเนี่ยอาจารย์อาจารย์ลงไปคนอื่นซิหรือไม่อาจารย์อาจจะแบบบอกบอกใบเอ่อบอกใบมี
ใช่ๆ
hint มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ
อื
ค่ะนะคะ
าค่ะ
ม ๆ ๆ ๆ
คือให้มันให้มันเนียนเป็นธรรมชาตินะคะ
อืมค่ะ
อืม ๆ ๆนะครับ ต้องเพิ่ม skill หน่อยครับ นะฮะ
<laughs>
แล้วต่อไปเนี่ยคุณครูก็จะกลายเป็น
<laughs>
skill พิธีกรได้ทุกคนเลยนะเพราะว่าจะไม่มี dead air
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ได้
นะครับ
ใช่ใช่
ค่ะ
ลองดูฮะ คุณครูประเด็นนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
เออ นะฮะเห็นภาพขึ้นนะคุณครู
จะเป็นข้อข้อแนะนำที่ดีเลยค่ะโอ
ครับผม
ค่ะ
เคค่ะ
นะฮะเอาล่ะครูจิ๋มยังไม่ได้หมดเพียงแค่นี้เนาะ
ทำให้เป็นธรรมชาติ ค่ะ
เอาล่ะครับ ตอนนี้
<chuckles>
โอ้โห เวลาเดินไปเรื่อยๆนะฮะ ต้องใช้เวลาดีๆหน่อยครูจิ๋ม คำถามต่อไปเชิญครับ
เพิ่ง เหตุการณ์นี้นะคะ เพิ่งจะเกิดหยก ๆ เนี่ยเองค่ะ เมื่อ เมื่อวันสัปดาห์เนี้ยค่ะเผอิญว่าจะเป็นช่วงที่โรงเรียนประกาศไปแล้วว่า
ครับ
เราจะมีการกลับเข้ามาเรียน on-site กันนะและส่วนหนึ่งเราก็จะเรียนแบบออนไลน์สลับกัน
อ่า
คุณครูก็แสดงความดีใจ เฮ้ ๆ ๆ อะไรกับเด็กหน้าจอ โอ้โฮ เด็ก ๆ ก็กริ้วกร๊าวอะไรกับเรา เขาก็ดีใจ แต่เผอิญเราลืมนึกไปว่า ยังมีเด็กอีกบางส่วน แค่บางส่วนนะ ไม่ ไม่ได้มากหรอกค่ะ คุณ ที่คุณพ่อคุณแม่เขายังไม่สะดวก ยังไม่อนุญาตให้ลูกเข้ามา เขาก็จะรู้สึก เสียใจ ก้มหน้าเลย
อืม
ร้องไห้เลยมีค่ะ
อืม
ครูเลยรู้สึกว่า ตายแล้ว เรา คำถามของเราหรือการที่เราแสดงความดีใจออกไปตรงเนี้ย มันเหมือนไปทำร้ายจิตใจเขาอะครูจิ๋มรู้สึกไม่ดีเลย
อืม
ทำอย่างไรคะ ชั่วโมงต่อไปหรืออะไรอย่างเงี้ย ครูจิ๋มจะพูดกับเด็กกลุ่มเนี้ยยังไงให้เขารู้สึกสบายใจนะ แม้ว่าไม่ได้เข้ามาเรียน อ หรืออะไรอย่างเงี้ย ทำกิจกรรมอะไรกับเพื่อน ๆ กับครู ให้เขาสบายใจ ทำยังไงดีคะคุณครูเคสคะ
ทำยังไงดีครับครูเคส ขอคำปรึกษาครับ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกแล้วว่าอย่าไปคิดว่าคนนี้อยู่บ้านคนนี้อยู่ในโรงเรียนนะคะ คือเราก็จะต้องเป็นการแบบว่าพูดคุยแล้วก็ทักทายทั้งทั้งทั้งเหมือนอย่างเงี้ยเวลาครูแค่จัดรายการเนี้ยครูแค่ก็ต้องคุยกับผู้ชมทางบ้านแต่ในขณะเดียวกันครูแค่คุยกับคนดูในห้องส่งด้วย
อืม
นะคะเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์กำลังสอนก็คุยกับนักเรียนในห้องด้วยแล้วก็ว่างๆเดี๋ยวก็แวะไปคุยกับนักเรียนออนไลน์ด้วยนะคะเขาก็จะรู้สึกว่าไม่ไม่ได้ถูกทิ้งไป
อืม
อืม
ครับครับ
นะคะ
มันจะเป็นการเรียน ก็คือ on-site ก็ไปเลยรวด พอ ว เวลาออนไลน์ถึงเวลาของเขามันจะมี
อ๋อ
สาม วัน
ค่ะ
ที่เขาจะต้องเรียนออนไลน์ อีก สอง วันที่มัน on-site เนี่ย เขาไม่ได้อยู่กับเรา ไม่ได้มาโรงเรียน ไม่ได้มาพบเห็นกับเพื่อนและครูเนี่ย เขารู้สึกเสียใจอะ
อ่า
ที่ไม่ได้มาเนี่ย แล้วเรา โอ้ โลดแล่นกันอยู่ในโรงเรียน อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เอายังไงดีครับครู
อ่า
ทำไงอะเนี่ย
เคสครับ
ๆตรงเนี้ย
ถ้าอย่างงั้น
จุดเนี้ยแหละค่ะ
โอ้ยถ้างั้นอุปกรณ์สื่อสารเรามีเพียบเลยนะคะคุณครูต้องมีไลน์กับน้องๆเหล่านี้นะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
อ่ามีถ้าขี้เกียจพิมพ์นะอาจารย์เดี๋ยวนี้เขาฝากข้อความเสียงได้เลยเห็นไหมอ่าเป็นไงแจ็คอ่านี่เมื่อกี้โอ้โหวันนี้นะครูสอนเรื่องนี้เรื่องนี้สนุกมากเลยครูขอทิ้งคำถามไว้อันหนึ่งให้แจ็คไปค้นหานี่อาจารย์ฝากเข้าไปอย่างนี้เลย
อืม อ่า อืม อ่า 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 อ่าอ่า
อืม
เออ
ค่ะ
เหมือนกับเราติดต่อสื่อสารกับเขาด้วย
นะฮะ
ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
ค่ะ
อาจจะเป็นการสร้างโจทย์ใหม่ๆ
ค่ะ
อ่า ที่เหมาะกับคนที่ไม่ได้มาถูกต้องไหมครูเคส
ใช่ค่ะ
นะครับเพื่อให้เขาเนี่ยยังรู้สึกว่าเขาไม่ได้
อืม
lost ไปเลย
อา
สอง
ค่ะ
ใช่ๆใช
วันที่เขาไม่มา
ค่ะ
เฮ้ย่เนี่ยวันเนี้ยครูสอนเรื่องเนี้ยสนุกมากเลย มันมีเรื่องขำๆเล่าให้ฟังด้วย
อ่า
และก็ทิ้งท้ายเป็นโจทย์การบ้านให้เขาไปคิดต่อ แล้วเดี๋ยวมาคุยกับครูหรือฝากเสียงไว้ก็ได้เดี๋ยวครูมาฟัง
ค่ะ
อ
ค่ะ
ถูกต้องไหมโอเคนะ
า
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะ เขาจะรู้สึกว่าเราไม่ได้ทิ้งเขา
อาใช่
ค่ะ
ๆ ค่ะ เนี่ยเหมือนกับว่าเขาถูกทิ้งไป
อ่า
สอง วัน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา แล้วก็ แล้วก็ลองหาวิธีการนะที่คุณครูเองต้องไม่เหนื่อยเกินไปด้วยถูกต้องไหมครูเคสครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อา
ไม่ใช่ โอ้โฮ ตายแล้ว เวลาของฉันทั้งวันกลายเป็นว่าหมดแล้ว ทำอะไรไม่ได้ของตัวเองเลยต้อง
ค่ะ
balance ให้ดีนะครับ วิวิธีการเนาะ
ค่ะ
ครูเคสเนาะ
คือวิธีวิธีง่ายๆนะคะคือคือคุณครูอย่านึกว่าโอ๊ยฉันจะต้องมาสอนสอนอีกรอบหนึ่งเพื่ออัดเทปส่งไปให้เด็กที่อยู่ที่บ้านหรือนะคะ
ครับ เออ อะฮะครับ
คุณครูขาเด็กสมัยนี้ฟังอะไรนานๆไม่ได้
ๆ ครับ
คุณครูสรุปไอ้ที่สอนในหนึ่งชั่วโมงวันนี้นะคะ ให้มันเหลือประมาณ สองสาม นาที แล้วส่งคลิปนี้ไปให้เด็กที่อยู่ที่บ้านเลยค่ะ
อา อา
เขาจะชอบมาก
อา
เออๆ ๆ เนี่ยครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
<chuckles> ต้องฝาก เมสเซจ
ใช้ได้
นี้ไปถึงครู สว ทุก ๆ ท่านด้วยนะ <laughs> ลองหาอะไรแบบนี้ทำกันดูเอาละครับ
<laughs> ถูกต้องค่ะ ดีค่ะๆ
ตอนนี้เหลือประมาณ สาม นาทีครับ ที่เห็นอยู่หน้าจอตรงนี้ ยังมีใช่ไหมครับ?
ยังมีอีกค่ะข้อหนึ่งค่ะ
เอาล่ะ เชิญครับ
อ้อ เมื่อกี้ในประเด็นของเด็กไปแล้วนะคะ ยังผู้ใหญ่อีกค่ะ ก็ยังห่วง ยังห่วงในเรื่องของผู้ปกครอง
อืม
นะคะ ที่เราเรียกว่าเรายังอยู่ใน ใน ในยุคโควิดอยู่เลย เรายังต้องเจอสถานการณ์ที่ต้องสอนออนไลน์แบบเนี้ย
อืมครับ
ไปอีกนานมาก งั้นผู้ปกครองบางท่านเนี่ยนะคะ หรือหลายท่านเลย เขาก็มีความคาดหวังสูงมากเลยในเรื่องของการเรียนในระบบออนไลน์ในแบบเนี้ย ซึ่งเป็นกลายเป็น New Normal อะไรไปแล้วอย่างเงี้ย
อืม
จะมีวิธีการสื่อสารอย่างไรกับให้ผู้ปกครองเขาเข้าใจในรูปแบบการเนี้ยว่าเราจะต้องเจอกันแบบนี้ไปอีกอย่างเงี้ยค่ะ
คือผู้ปกครองคิดว่าการ ร เรียนออนไลน์จะต้องมีประสิทธิภาพเท่ากับเรียนในห้องเรียน
อา ใช
ทำอ่ย่างไรถึงจะคุยกับเขาว่ามันไม่เหมือนกัน
อา
อันนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครูเคสครับ ขอคำปรึกษาหน่อยครับ
ค่ะ โอ้โห อย่างนี้แบบสบายเลย ต้องอธิบายคุณพ่อคุณแม่ว่าการเรียนรู้เนี่ยมันมีหลายวิธีนะคะ
อืม
มันมีหลาย approach ถูกไหมคะ ทีนี้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาก็ชินกับการที่ต้องมาเรียนที่โรงเรียนนะรับข้อมูลคุณครูก็ให้ข้อมูลข้างเดียวแล้วก็สั่งการบ้านไปทำอะไรเงี้ยนะคะก็บอกคุณพ่อคุณแม่เลยว่าการเรียนเนี่ยทั้งในห้องเรียนและในออนไลน์เนี่ยมันจะมี
ใช่ ครับ อืม
approach ที่แตกต่างกันนะคะการเรียนออนไลน์เนี่ยมันมีข้อดีมากมายนะคะ
ครับ
คือมันจะทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถรู้วิธีการไปศึกษาด้วยตนเอง และอันนี้เป็นทักษะสำคัญซึ่งเด็กไทยค่อนข้างขาดนะคะ
ครับ
คือเด็กไทยเนี่ยจะรอรับให้คนมาป้อนนะคะ
คือ อา
ให้คุณครูป้อนให้คุณพ่อป้อนคุณแม่ป้อน
ใช
เรียน่ออนไลน์คุณพ่อคุณแม่ก็สอนผิดนะคะ
ครับ
เรียนออนไลน์คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องมานั่งทำการบ้านให้ลูกอันนี้ผิดนะคะผิด
อืมถูกต้องเลยอันเนี้ย
อ่าวัตวัตถุประสงค์ของการเรียนออนไลน์คือให้เด็กๆรู้จักการทำ research ด้วยตนเองนะคะ แล้วในโลกออนไลน์เนี่ยโอ้โหมันเยอะมากนะคะสมมติวันนี้คุณครูสอนเรื่องประวัติศาสตร์นะคะ คุณครูอาจจะแบบยิงคำถามขึ้นไปว่าอ้าวตกลงพระเจ้าตากสินเนี่ยตกลงท่านสวรรคตอย่างไร
อ
อา
อ่า
า
เพราะประวัติศาสตร์ดั้งเดิมเขียนไว้ว่าสวรรคตอย่างนี้แต่ว่ายุคใหม่มีบางคนเขาบอกอย่างนี้ปั๊บ
อา อา
อืม
เด็กๆไปลองหาดูสิลูกโอ้โหเท่านี้ละค่ะเด็กเด็กไม่เล่นเกมค่ะ
อืมๆ
เขาก็จะเสิร์ชหานะคะมีอะไรข้อมูลความรู้
อืม
อืม
ทั้งหลายเนี่ยนะคะอันนี้เป็นการเรียนรู้ซึ่งบางทีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมองข้าม
อืม ครับ
เพราะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปยึดแค่ว่าก็ต้องเรียนเนื้อหาสิเวลาสอบจะได้ตอบตรงข้อสอบลูกฉันจะได้
อา ครับ
เอ
อ
ครับ
นะคะถ้าเป็นคุณพ่อแม่มาถามครูเคสเนี่ยครูเคสก็จะบอกเสมอว่า
า
คุณพ่ออยากให้ลูกได้ A แล้วลูกไม่เฉลียวฉลาดเอาอย่างนั้นไหมคะ
อ่า
อ่านะคะเพราะฉะนั้นการเรียนออนไลน์ก็มีข้อดีของเขาการเรียนในโรงเรียนก็มีข้อดีเหมือนกัน
ครับ อืม
เอ่ออยากให้คุณพ่อคุณแม่อย่าไปไปมุ่งถึงแค่ตัวเกรดหรือคะแนนนะคะให้มองว่าลูกฉันมีทักษะการเรียนรู้เพิ่มขึ้นไหมค่ะ
ครับ อือหือ
ค่ะ ค่ะ